สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงรายปักษ์นะคะ เป็นปักษ์แรกของเดือนสิงหาคมนะคะ ปี หกสี่ นะสำหรับรายปักษ์เมย์เปิด สามตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะตำแหน่งแรกนะคะ ตัวตนชาวพิจิกนะคะตำแหน่งที่ สอง ตัวตนของคู่ของคุณนะคะตำแหน่งที่ สาม เป็นบทสรุปความรักนะคะ วันนี้ใช้ไพ่สำรับใหม่นะคะ Golden Art Nouveau Tarot นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นพลังงานหลักนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีตรงไหนเนี่ยที่เมย์อยากจะขยายอ่ะเดี๋ยวเมย์จะใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ เปิดขยายให้นะคะในจุดนั้นๆเนาะค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะอ่าในส่วนคนโสดมีประเด็นความรักมีแฟนมีคนคุยก่อนนะคะ เดี๋ยวส่วนที่สองจะเป็นในส่วนของคนที่อยู่กันนานแล้วหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะ ต้นเดือนสิงหาคมนะคะ ก็มีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของเงินนะคะไพ่เหรียญกับหัวทั้งสองใบเลย มีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงนะคะ มีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายหน่อย ช่วงนี้โควิดเป็นไปได้เหมือนกัน อาจจะต้องซื้ออะไรตุนไว้ใช้นะคะ ก็เลยทำให้จะต้องเสียเงินมากกว่าปกตินะ อาจจะเป็นเรื่องแค่นี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นไปได้เหมือนกันที่คุณอาจจะวางแผนจับจ่ายใช้สอยจะซื้ออะไรใหญ่ ๆ อยู่แล้วนะคะ ก็แก้เคล็ดไปก็คือว่าก็ซื้อนะคะตามที่ตัวเองต้องการแล้วกันนะ ในส่วนที่เอ่อเป็นสิ่งที่คิดจะซื้ออยู่แล้วนะคะ ก็ลองแก้เคล็ดในลักษณะนี้จะได้ไม่ต้องสูญเสียเงินโดยใช้เหตุนะคะค่ะแล้วก็ในส่วนของการที่ว่ารอคอยเงินนะคะที่คนเขาจะนำมาให้หรือว่าเป็นเงินปันผลหรืออะไรแบบนี้นะคะไพ่แห่ง movement นะคะไพ่ Knight of uh, Pentacles นะกับหัวอาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีการ delay นะคะก็คือว่าเงินมาไม่ถึงเรานะคะ ตรงนี้ก็ต้องใช้ความอดทนด้วย แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้นะมันอาจจะแค่ช้านะคะ อันนี้ก็เป็นคำเตือนนะคะในเรื่องทั่วๆไปนะแต่ในส่วนของเรื่องการงานเมย์มองว่าคุณเอาอยู่นะคะ คุณยังเป็น Queen of Wands อยู่นะคะ นั่งสวยๆนะคะ ชิลๆนะแต่ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันที่ว่างานก็หนักอยู่นะ แต่ว่าคุณทำไหวนะ ประมาณนี้นะคะ ระวังเรื่องการใช้จ่ายเท่านั้นแหละนะค่ะก็สำหรับเรื่องความรักโดยตรงนะคะ เมย์มองว่าความรักดูจะไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดนะคะ ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมไพ่ Ace of Pentacles เนี่ยปกติก็บ่งบอกถึงความรักที่มันมั่นคงนะคะ ช่วงนี้อาจจะห่างเหินกันหน่อยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเนาะสำหรับคนโสดนะคะ ที่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะเมย์มองว่าอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะการเดินทางอาจจะมีปัญหานะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราวที่ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะคะ แล้วก็เลยทำให้เกิดอาการงอนกัน ช่วงนี้คุณเหมือนกับอยากที่จะควบคุมสถานการณ์นะคะ อาจจะเหมือนกับพยายามที่จะให้เขาเนี่ยเข้าใจในทิศทางหรือว่าความคิดเห็นของเรา แล้วก็เราก็ไม่ยอมที่จะไปยอมทำตามเขาเหมือนก่อนๆอะไรแบบนี้นะไพ่ Queen นะคะ Queen of Wands เหมือนคุณมี ทิฐิอะไรขึ้นมานะคะในในช่วงของต้นเดือนสิงหาคมอ่ะเหมือนมีความคิดอะไรบางอย่างที่แตกต่างกัน แล้วคุณก็อยากจะให้เขาเนี่ย ยอมรับความคิดเห็นของคุณนะหรือว่ามุมมองของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์หรืออะไรแบบนี้นะคะไม่มองว่าคุณจะไม่ยอมเขาแล้วแล้วก็มันก็เลยอาจจะเป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ความรักไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะ อีกการตีความหนึ่งก็คือว่าคุณเนี่ยอาจจะสนใจเรื่องการงานการเงินมากกว่านะคะก็เลยไม่ได้สนใจเขานะอาจจะมีการนัดกันไปไหนไปเที่ยวไปเจอกันอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการเลื่อนนัดเป็นไปได้นะคะไพ่การเดินทางที่มันกลับหัวเนี่ยนะคะก็ประมาณนี้นะคะถ้าใครคาดหวังว่าจะมีความรักที่ romance ติกช่วงต้นเดือนยังนะรอก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูปักหลังนะประมาณนี้นะคะไม่มีอะไรที่ไม่อยากจะขยายนะในส่วนนี้นะค่ะเรามาดูพลังงานเขาบ้างนะคะ ใบแรกมานะคะสี่คทากลับหัวนะคะมีไพ่ King of Pentacles กลับหัวแล้วก็มีไพ่ The Hangman Hangman นี่ตั้งตรงนะคะแหมไพ่ไม่ดีตั้งตรงนะน่าจะกลับกันนะคะไพ่ดีน่าจะตั้งตรงมากกว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละใบเนาะสี่คทากลับหัวเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้การงานการเงินนะคะรวมถึง King of Pentacles ด้วยเนี่ยเอ่ออาจจะมีปัญหาเหมือนกันมีปัญหาพร้อมกันเลยนะคะคนที่คบกันก็มีปัญหาพร้อมกันพอดีอีกงานเข้าเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นคงทางการเงินเท่าไหร่นะแฟนคุณเนี่ยหรือคนที่คุณคบด้วยนะคะอาจจะเรื่องการงานอาจจะมีปัญหาอาจจะสั่นคลอนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาชีพของเขาหรือว่างานเยอะหรืออะไรบางอย่างนะคะผลประโยชน์ได้ไม่เท่าที่คาดหวังรู้สึก มีความไม่มั่นใจไม่มั่นคงในการงานประมาณนี้แล้วก็อึดอัดด้วยนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่างานมันเยอะจนทำให้รู้สึกไม่มีเวลาไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ผลตอบแทนก็ไม่โอเคด้วยนะคะเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกที่คุณสองคนจะไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันเพราะว่าต่างคนต่างยุ่งนะเมย์มองว่าเป็นแบบนั้นนะคะก็อย่าไปซีเรียสมากเดี๋ยวเมย์เปิดขยายให้แล้วกันนะว่าไพ่สี่คทาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกนะคะเกี่ยวกับความรักที่ไม่มั่นคงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราลองดูเนาะ จะว่าเกี่ยวก็ได้หรือไม่เกี่ยวก็ได้ค่ะจริงๆมันก็ตีความได้หลายแบบนะเดี๋ยวมีตีความในแบบที่มันเกี่ยวข้องกับการงานเขาก่อนนะช่วงนี้เขาค่อนข้างจะลำบากจริงๆนะคะอย่างที่เมย์บอกนะเมย์อ่านตอนแรกเนี่ยไพ่ The Hangman ตั้งตรงเนี่ยงานเขาอาจจะเยอะขึ้นหรือว่ายากขึ้นในช่วงของโควิดเนี่ยช่วงนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกับต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะแล้วก็รู้สึกว่าโดดเดี่ยวด้วยไม่มีใครที่แบบมาคอยช่วยเหลือทีมไม่มีหรือว่าทีมไม่ดีอะไรแบบนี้นะแล้วไพ่เดทน่ะก็คือว่าเขาอยากที่จะเปลี่ยนจากสถานะ การทำงานที่ไม่มั่นคงตรงนี้หรือว่ายากตรงนี้ให้มันดีขึ้นเขาไม่อยากจะอยู่ในสภาวะแฮงแมนแบบนี้เป็นนานๆค่ะเพราะเขารู้สึกเครียดนะรู้สึกแบบไม่ดีเลยแล้วก็มันก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเขาอะแล้วเวลาที่เขาที่จะให้กับคุณเนี่ยมันก็น้อยลงนะคะแล้วก็ไม่ได้มีสภาวะอารมณ์ที่มันเป็นบวกดังนั้นเนี่ยระหว่างแฟนคุณกับคุณเนี่ยช่วงนี้ก็เลยไม่ romance ไงเขาไม่อยากจะเป็นคนที่แบบดูแบบว่า เอ่อ grumpy อ่ะแบบหงุดหงิดหรืออะไรแบบนี้ แต่ว่ามันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เพราะว่างานมันเข้านะคะ ในส่วนของเขาเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ตอนนี้แฟนคุณเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการงาน เขาอาจจะเป็นช่วงที่เขาน้อยใจคุณก็ได้นะคะ อาจจะมองว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยมันไม่พัฒนาไปในทิศทางที่เขาต้องการนะคะ เป็นไปได้ว่าเขาอยากที่จะมี commitment มากกว่านี้ เช่น ถ้าเขาเนี่ยเป็นแค่คนคุยเขาอาจจะอยากเป็นแฟนกับคุณเขาอาจจะอยากเลื่อนสถานะ แต่ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยยังไม่ตัดสินใจที่จะให้สถานะเขาอ่ะเหมือนแขวนเขาไว้ก่อนอ่ะยังคุยกันไปก่อนนะ ยังไม่ยังไม่คบนะอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกอึดอัดรู้สึกว่าความรักของคุณสองคนเนี่ยมันไม่มั่นคงเขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเร็วๆนะคะ ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่ได้สนใจเขาอ่ะแล้วเขาก็อยากที่จะแบบให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในความสัมพันธ์นะนะประมาณนี้นะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกันเนี่ยเป็นไปได้เหมือนกันว่าแฟนคุณเนี่ยอาจจะอยากแต่งงานแล้วนะเพราะมันมีไพ่สี่คทาเข้ามาแล้วมันกลับหัวอยู่ เหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกว่ามันคงยากมากเลยที่เราสองคนจะไปถึงจุดนั้น เพราะว่าดูเหมือนกับคุณ พิจิกเองอ่ะยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของเอ่อชีวิตรักอ่ะเหมือนกับคุณก็กำลังสนใจเรื่องส่วนตัวของคุณเรื่องงานของคุณอยู่ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินที่อาจจะมีปัญหาในเดือนนี้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะยังไงก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะดูแลจิตใจกันนิดนึงนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่บทสรุปนะไพ่ใบแรกนะคะ The Hierophant นะคะบ่งบอกว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตรักของคุณสองคนนะคะสำหรับคนที่ยังดูใจกันอยู่เนี่ยเมย์มองว่ามันยังไม่ได้มั่นคงนะคะ มันยังไม่ได้มีการฟันธงที่แน่ชัดว่าคนนี้จะเป็นคนที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่า เพราะว่าคุณสองคนเนี่ยก็ยังมีปัญหากันอยู่นะคะ มันยังมีเดา มันยังมีข้อสงสัยในความสัมพันธ์อยู่ ต่างฝ่ายต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วเมย์มองว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้มีความเป็นผู้ใหญ่มากพอด้วยนะคะ ที่จะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดยอมลดความเป็นตัวของตัวเองลงนะคะ ในการที่จะดิวกันนะ ดังนั้นเมย์มองว่าตอนนี้ถ้าถามว่าความสัมพันธ์มันพัฒนามันมั่นคงหรือยังก็ยังนะคะสำหรับคนที่เป็นคนคุยกันนะ เพราะว่ามันยังมีความขัดแย้งกันอยู่นะคะเจ็ดดาบนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะกลับหัวเมย์มองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วอะนะอาจจะเป็นเรื่องที่ว่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ทำอะไรผิดไปหรือว่าอาจจะมีปัญหานะคะที่มันเห็นแล้วที่มันได้รู้แล้วว่าโอเคเข้ากันไม่ได้ในเรื่องนี้เรื่องนั้น ดังนั้นเนี่ยคุณสองคนก็เลยยังไม่ได้ชัดเจนในความสัมพันธ์เท่าไหร่ว่า คนนี้คือคนที่ใช่แล้วจะไปต่อกันได้หรือเปล่านะคะ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันที่บางคนเนี่ยอาจจะเคยรู้สึก แก่กันมากกว่านี้ แต่ว่าณตอนนี้ต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อะค่ะ แล้วก็ยังอยากที่จะใช้เวลาดูกันไปก่อนนะทิศทางของความสัมพันธ์น่ะนะคะ มันยังควบคุมอะไรไม่ได้นะคะ มันยังไม่ชัดเจนนั่นแหละนะไพ่ King of Wands เนี่ยปกติถ้าตั้งตรงมันจะแปลว่า คนที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาก็สามารถดิวกับมันได้ แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าคุณสองคนทั้งคู่เนี่ยมีความไม่แน่ใจอะค่ะในตัวเองด้วยแล้วก็ในกันและกันด้วยเนาะแล้วก็ต่างฝ่ายต่างมีเรื่องยุ่งยากที่ต้องไปดิวด้วยอะนะคะเมย์ก็เลยมองว่าความรักไม่ใช่ priority นะคะตอนนี้ในชีวิตคุณคุณอยากจะโฟกัสอยู่ที่เรื่องอื่นกันมากกว่า แล้วก็ เรื่องของการจะพยายามปรับความเข้าใจหรือว่าควบคุมสถานการณ์เนี่ยก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ คือไม่ได้มี passion ในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ให้มันแบบว่า หนาแน่นมากขึ้นนะคะ พัฒนาไปให้แบบว่าเป็นแฟนกันก็อาจจะมองหาบ้านอยู่ด้วยกันหรืออะไรเงี้ยมันยังไม่เกิดขึ้นแน่นอนในคู่ของคุณมันจะต้องดูไปก่อนยาวๆนะคะไพ่สามคทาก็ยังกลับหัวอยู่ก็แปลว่าอนาคตเนี่ยมันยังไม่แน่นอนนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเจอกันหรือว่าเป็นแค่เป็นแฟนกันน่ะยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยไม่มองว่ามันออกหัวออกก้อยได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้พลังงานของคนทั้งคู่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่า สามัคคีกันขนาดที่ว่าจะมาพูดถึงอนาคตที่มีร่วมกันได้อะค่ะหนึ่งสองสามสี่อะไรแบบนั้นนะคุณสองคนจำเป็นจะต้องไปแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของตัวเองก่อน แล้วก็ต้องมีการปรับตัวเข้าหากันด้วยนะคะ อันนี้มันอาจจะเป็นพลังงานที่มันค่อนข้างจะแบบ เข้มข้นในช่วงของต้นเดือนสิงหาก็ได้ มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนสิงหาหรือว่าอีกหลายเดือนก็ได้ มันอาจจะเป็นแค่อุปสรรคที่มันมีเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสมากเวลาดูดวงทั่วไปอ่ะบางทีมันอาจจะไม่ตรงกับชีวิตคุณนะคะ เมย์ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เนาะ ก็เอาที่ตรงที่มัน resonate กับคุณแล้วกันนะคะ ตรงไหนที่มันไม่ใช่ก็ทิ้งไป อย่าไปเอาพลังงานลบเข้าตัวนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดนะ มาถึงคนมีคู่กันบ้างนะคะ คนมีคู่นะคะ คุณพิจิกได้ไพ่ Queen of Wands นะคะ ไพ่ Knight of Pentacles ที่กลับหัวนะคะ Ace of Pentacles ที่กลับหัว ช่วงนี้มีเรื่องจะเตือนอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเงินนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องการใช้จ่ายนะ เพราะว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องเสียเงินนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเสียเงินก้อนด้วย ดังนั้นเนี่ยวิธีแก้เคล็ดนะ ก็คือซื้ออะไรก็ได้ที่คุณอยากจะได้นะคะ นะในในเดือนนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินก้อนกับสิ่งอื่นนะ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้เคล็ดของเมย์ที่เมย์แนะนำให้นะคะ หรือไม่ก็คุณซื้อของมาตุนก็ได้ช่วงโควิด มันก็ถือเป็นการเสียเงินแล้วมันก็ได้ประโยชน์นะ ยังไงเราก็ได้ใช้อยู่แล้วนะคะ ของที่ซื้อมาตุนนะ ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ต้องไปโฟกัสที่มันมาก แต่ก็คือว่าอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะในช่วงนี้นะคะ เงินหายากเนาะไพ่ Knight of Pentacles เนี่ยบ่งบอกว่าถ้าคุณรอเงินอยู่ รอปันผล รอคนเอาเงินมาใช้หนี้หรืออะไรแบบนี้นะ อาจจะมีปัญหานะคะ เงินอาจจะมาไม่ถึงเรา ตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ให้คืนหรือว่าคุณจะไม่ได้ประโยชน์ตรงนั้น แต่ว่ามันเป็นการ delay นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เนื่องจากเนี่ยมันเรื่องของโควิดเนี่ยนะคะ อะไรมันก็ปิดก็เลื่อนไปหมดนะคะ อย่างเมย์เนี่ยค้าขายออนไลน์เหมือนกันนะคะ ก็ส่งของไม่ได้เหมือนกันนะคะ ไป สามสี่ วันเลยนะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหากันนะคะ ทุกคนแหละนะ ไม่ต้องไปซีเรียสมาก ยังไงคุณได้แน่นอนนะคะ ในส่วนนี้คุณควรจะได้ แต่ว่ามันอาจจะ delay นิดนึงเนาะค่ะ ทีนี้ไพ่ Queen of Wands บ่งบอกว่าไม่เป็นไรปัญหามีการเงินติดขัดก็จริง แต่ว่าคุณเอาอยู่นะคะ คุณยังเป็น queen อยู่นะคะ นั่งสวยๆหล่อๆอยู่บนบัลลังก์นะ เรื่องการงานคุณก็เอาอยู่ แต่ว่าอาจจะยากนิดนึง อาจจะงานเยอะนิดนึง ต้องใช้พลัง ต้องใช้ไฟ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยไพ่ Queen มาบอกว่าเราเนี่ยเป็นผู้นำอยู่แล้ว เราทำได้นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเนาะ ก็มีแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของเงินที่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายนะคะ ก็ ไม่ยังไม่ต้องไปเสี่ยงโชคแล้วกันเดือนนี้เนาะ ดูท่าทางมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ โอเคค่ะ ทีนี้ในความรักความสัมพันธ์เนี่ยเมย์มองว่า คุณสองคนเนี่ยช่วงนี้อาจจะไม่ได้โฟกัสหรือว่าเพ่งเล็งไปที่การจะมา romance หรือว่าปรับความเข้าใจกันนะไพ่ Ace of Pentacles กลับหัวเนี่ยบ่งบอกเลยว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมาให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวหรือว่าใช้เวลาร่วมกันนะคะ จูจีกันหนุ่งกระหนิงไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ว่าต่างคนต่างอยู่มากกว่านะคะ อาจจะเป็นไปได้ด้วยที่จะต้องมีการเดินทางอะไรเงี้ยทำให้ห่างกันหรืออะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ไกลกันอยู่แล้วแต่งงานกันก็จริงแต่ว่าอยู่กันคนละที่เนี่ยอาอาจจะมีการเลื่อนการเดินทางมาหากันเป็นไปได้ อาจจะมาเจอกันได้น้อยลงนะคะ เพราะว่าไพ่แห่งการเดินทางเนี่ยกลับหัวอยู่นะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันตรงนี้ก็ต้องระวังนะคะ ในเรื่องของครอบครัว เพราะว่ามันไม่ค่อยอบอุ่นนะเท่าที่ดูแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยจะซีเรียสนะคะ เรื่องของการถือคทาก็คือมองว่าเป็นเรื่องของงานมากกว่า ในช่วงต้นเดือนสิงหาเนี่ยนะคะโฟกัสทุกอย่างอยู่ที่งานแล้วก็เงินนะคะ การดูแลครอบครัว แต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเคยมีปัญหากันอยู่เนี่ยเหมือนกับพักเอาไว้ก่อนเลยนะคะ เอาไว้มุมห้องนะยังไม่ต้องพูดกันตอนนี้อะไรแบบนี้นะ แต่เมย์มองว่าคุณก็ไม่ได้หงุดหงิดอะไรนะคะ เพราะว่าคุณเลือกที่จะโฟกัสที่อื่นเท่านั้นเองนะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูบ้างนะคะว่าทางฝั่งสามีหรือภรรยาคุณเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับต้นเดือนสิงหานะสี่คทากับหัวนะคะ ไม่ต่างกันนะคะ สามีภรรยากันเนี่ยนะคะ พลังงานอันนี้ก็ Ace of Pentacles กลับหัวอันนี้ก็สี่คทากลับหัว มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ราบรื่นเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้อบอุ่นนะคะ ไม่ใช่ชีวิตคู่ที่แบบคาดหวังเอาไว้เลยนะคะ มันอาจจะมีปัญหากันแล้วก็ไม่ได้เคลียร์คาราคาซังเนาะไพ่ King of Pentacles ที่กลับหัวบ่งบอกว่าเขาเองก็ไม่ไม่ได้อยากที่จะ ไปง้อไปอะไรคุณเหมือนกันในช่วงนี้นะคะเมย์มองว่าตัวเขาเองก็ลดลดความคาดหวังในตัวคุณเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้พยายามที่จะเข้าหาคุณด้วยนะ ปกติ King of Pentacles เนี่ยถ้ามันตั้งตรงอ่ะมันจะหมายถึงสามีหรือภรรยาที่อบอุ่นนะคะมอบความรักให้เราแบบสม่ำเสมอ แต่ตอนนี้พอมันกลับหัวเมย์มองว่าในเชิงของความรักความสัมพันธ์แล้วว่าต่างคนต่างอยู่จริงๆนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่เป็นไปได้ถ้าไม่ได้ทะเลาะกันนะก็คือว่าต่างฝ่ายต่างทำงานนะคะ แค่นั้นเองเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหากันอยู่มองว่าไม่ได้รับการเคลียร์แล้วก็อยากที่จะอยู่ต่างฝ่ายต่างอยู่อะนะยังไม่อยากทะเลาะยังไม่อยากคุยนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้มันอาจจะแสดงถึงความน้อยใจก็ได้ในในชีวิตสมรสที่มันไม่หวานนะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีไพ่ Hanged Man ที่ตั้งตรงอะบ่งบอกว่าเขาก็อึดอัดนะในในความสัมพันธ์แบบนี้ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรอยู่ดีนะคะ ก็ยังปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เหมือนกับที่คุณก็ปล่อยเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ยังไม่มี movement อะไรในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะกันนะคะ ระหว่างสามีภรรยานะคะ ทีนี้ถ้าในเชิงของการงานเนี่ยเมย์มองว่าช่วงนี้เขาก็ค่อนข้างจะต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะสามีภรรยาคุณเพราะว่าไพ่ King of Pentacles กลับหัวเนี่ยบ่งบอกว่าความมั่นคงในการงานไม่ค่อยโอเค การเงินไม่ค่อยโอเค แล้วก็สี่คทาเนี่ยก็หมายถึงแบบพวกอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าความมั่นคงในอาอาชีพนะคะ ในตำแหน่งของเขาเนี่ยก็ไม่มั่นคงเหมือนกันอาจจะเรียกได้ว่างานเข้าแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่อึดอัดทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยเหตุผลตรงนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาและคุณช่วงนี้ห่างกันเพราะว่าต่างคนต่างเครียดนะคะดังนั้นเมย์อยากจะบอกว่าอย่าไปซีเรียสมากในช่วงนี้ปล่อยไปก่อนให้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยคุยกันนะถ้าคู่ไหนไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ว่าเราจะเครียดในช่วงโควิดนะอันนี้เมย์ให้กำลังใจทั้งคู่นะคะในส่วนของคนมีคู่เนี่ยไม่มีอะไรที่เมย์อยากจะขยายนะในส่วนนี้นะดังนั้นเมย์จะไม่เปิดไพ่เพิ่มนะคะค่ะบทสรุปความรักนะคะใบแรกนะคะเป็น The Hierophant ที่กลับหัวนะคะช่วงนี้นะคะเมย์มองว่าคุณสองคนเนี่ยนะเหมือนกับอยากจะเอาชนะกันหรือไม่ก็ใช้ความคิดของตัวเองเป็นหลักนะคะในการดำเนินชีวิตสมรสหรือว่าชีวิตคู่เนาะอย่างคุณเนี่ยคุณได้ไพ่ Queen of Wands อะค่ะก็บ่งบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะอยากควบคุมหรือว่าเป็นผู้นำในความสัมพันธ์เนาะแล้วก็ตัวเขาก็เป็น King of Pentacles ที่กลับหัวก็คือว่าเขาเองก็ไม่ง้อคุณเหมือนกันนะดังนั้นไม่มองว่าต่างฝ่ายต่างอยากเอาชนะกันนะคะไพ่แห่งการใช้ชีวิตคู่แบบว่า เป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะเนี่ยมันก็เลยอยู่ในตำแหน่งที่กลับหัวนะคะเพราะว่าพลังงานแต่ละคนเนี่ยคือยังตึงๆใส่กันอยู่ดังนั้นมันก็เลยยังไม่ได้เกิดการลอมชอมกันหรือว่า ชีวิตคู่ที่มันสมบูรณ์แบบหรือว่าเป็นสิ่งที่มันควรจะเป็นอะช่วงนี้เหมือนกับเอาอารมณ์เข้ามาในความสัมพันธ์มากเกินไปยังไงก็ต้องเอ่อพยายามอย่าให้มันแบบว่ามากเกินไปนะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหากันในระยะยาวได้นะคะยังไงก็อยากให้มันแค่เป็นช่วงเวลาตึงเครียดแค่ในช่วงสั้นๆแล้วกันเนาะแค่ปักแรกนะคะของสิงหานะคะก็มันเคยมีความขัดแย้งนั่นแหละมันก็เลยทำให้คุณสองคนเนี่ยช่วงนี้เลยไม่ค่อยลงรอยเท่าไหร่ไพ่เจ็ดดาบที่ขึ้นมานะคะถึงแม้ว่าอยู่ในตำแหน่งกลับหัวก็ตามแต่ว่ามันก็ยังกวนใจคุณอยู่อะเป็นไปได้ว่ามันเคยมีการทะเลาะกันหรือว่าการที่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะทำอะไรผิดอะนะคะแล้วก็อาจจะยังไม่ได้เคลียร์ตรงนั้นดังนั้นเนี่ยจุดจุดนี้มันก็เลยเป็นเหมือนกับต้นเหตุที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยหมางเมินใส่กันหรือว่ายังมีพลังงานตึงๆใส่กันอยู่นะคะต่างฝ่ายต่างอยู่น่าจะดีที่สุดอะไรแบบนั้นนะคะไพ่ King of Wands ที่กลับหัวก็บ่งบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ควบคุมสถานการณ์อะไรได้เลยนะคะในชีวิตคู่นะคะก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ว่า ยังไม่มีใครที่ว่าลุกขึ้นมาอยากจะเคลียร์เพราะว่าตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่ว่าต่างคนต่างเครียดเรื่องงานก็ก็เป็นไปได้แล้วก็ยิ่งทางฝ่ายของสามีหรือภรรยาคุณไปมองว่าเขาค่อนข้างอาจจะงานเขาอาจจะเครียดนะคะดังนั้นอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่จะมาควบคุมสถานการณ์เกี่ยวกับชีวิตสมรสการอยู่ใครอยู่มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะก็ไม่ผิดนะถ้าเกิดว่าจะยังไม่ มาชวนกันมาพูดคุยถึงปัญหาหรือว่าหาทางแก้ไขนะคะก็ต่างคนต่างอยู่ไปก่อนน่าจะดีที่สุดดีกว่าทะเลาะกันนะคะไพ่สามคทาที่กลับหัวบ่งบอกว่ายังไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขายังไม่มีการตัดสินใจอะไรใดๆนะคะแล้วก็ถ้าใครที่ทำผิดก็ยังไม่ได้ขอโทษด้วย อะไรที่แน่นอนในความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆก็คือปักแรกนะคะอย่าไปซีเรียสมากนะคะถ้าไพ่ที่มันไม่ดีแล้วมันไม่ตรงกับดวงของเรานี่ไม่ต้องรับเลยนะคะถ้าอะไรที่ดีเนี่ยค่อยรับไว้นะประมาณนี้นะคะสำหรับ คนมีคู่นะคะในเดือนนี้นะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเมย์จะเปิดนะคะไพ่ พลังงานจักรวาลให้นะคะ Angel Answer นะคะ ขอพลังงานค่ะ เพื่อเป็นคำแนะนำนะคะ ให้ชาวพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวสอง Listen to your intuition นะคะจักรวาลแนะนำนะคะ ให้ชาวพิจิกเนี่ย ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ เชื่อสัญชาตญาณนะคะของตัวเองในการที่จะดำเนินชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดสินใจเรื่องการงาน หรือว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะคะ ให้ทำตามหัวใจตัวเอง แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยการทำตามหัวใจตัวเองก็ควรจะทำตามหัวใจในสิ่งที่มันเป็นบวกนะ อะไรที่มันเป็นลบนี่ก็อย่าไปทำนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่สัญชาตญาณที่ดีอยู่แล้วเนาะจริง ๆ ก็ไม่จำเป็นต้องบอกหรอกเมย์ว่าเมย์เชื่อว่าทุกคนมีสัญชาตญาณที่เป็นบวกอยู่แล้วแหละนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะรอมชอมกับคู่ชีวิตของคุณหรือว่าแฟนของคุณเนี่ยคุณก็ทำตามหัวใจได้เลย ถ้าเขาไม่ยอมเราแต่เรายอมเขาก็ได้อะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าไพ่ใบต่อมาเนี่ยก็คือ peaceful resolution นะคะ ไม่ว่าจะแก้ไขปัญหาอะไรยังไงเนี่ยขอให้มันเป็นในลักษณะของการกระทำที่มันแบบว่าสงบสุขก็คือการเอ่ออะลุ่มอล่วยกันปรับความเข้าใจกันนะคะ มีการยินยอมซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้นะคะนะปรับตัวเข้าหากันค่ะนะคุยกันดีๆนะ ถ้าเกิดว่ายังร้อนอยู่ก็ยังไม่ต้องคุยนะรอจนกว่าเราจะเย็นทั้งคู่แล้วค่อยมาคุยกัน แล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ ประมาณนี้นะคะก็ยังไงขอบคุณมากนะคะ ชาวพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวสองที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ เมย์ฝากคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ